ตาเราบวมมากอะทุกคน คือมันบวมมาก บวมจน รู้สึกว่า ไม่สามารถออกอากาศได้ ก็เลยแบบเอาแว่นมาใส่ แล้วไม่รู้มันช่วยไหม แต่รู้สึกว่ามันดีขึ้น นิดนึง แบบตอนเช้าอย่างเงี้ย เราไม่ค่อยตื่นหรอกทุกคน แบบหลังจากที่ เรียนจบแล้ว เราไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่ เราจะไม่ตื่นเช้า เราก็ไม่กินข้าวเช้าด้วยนะ เราจะมาอัปเดตชีวิต ช่วงนี้กับทุกคนกันนะคะ เพราะว่าเหมือนมีคนอยากรู้ใช่ไหมว่าช่วงนี้เราเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเราแบบหายไปนานอะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็เรียนจบแล้วนะคะ ทุกคน เรียนจบตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้ว ก็น่าจะเป็นช่วง เดียวกันกับที่เราแบบหายไปแบบไม่ได้อัพคลิปอะไรเงี้ยชีวิตช่วงนี้คืออยู่ในช่วงรอเอกสารต่างๆ แล้วก็หางานไปด้วย ซึ่งมันค่อนข้าง suffer สำหรับเราประมาณนึงเลยทุกคน แบบมันเป็นการข้ามผ่านเป็นแบบอีก stage หนึ่งของชีวิตอะเออ พอมันจบมหาลัยมาแล้วใช่ปะ มันก็จะรู้สึกโล่งๆ เพราะว่าเราอะจบแบบออนไลน์ จบแบบไม่ได้ไป onsite อะจบแบบถ้าสมมติว่าเราส่ง paper ไปใช่ไหม ก็คือเท่ากับว่าเรียนจบแล้ว คือมันไม่มี moment แบบ ออกมาจากห้องสอบแล้วก็ เออ ทุกคนแบบเรียนจบแล้ว แบบเรียนจบแล้วเว้ย ไปฉลองกันไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่มี moment นั้นอะมันเป็น moment แบบพอกดส่งแล้วก็คืออ่ะจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็เลยแอบยังไม่ชินกับความรู้สึกนี้เท่าไหร่ ถึงแม้ว่ามันจะ ถึงแม้ว่าเราจะแบบจบมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะไม่มี moment นั้นแล้ว เป็น moment ของการทำงานล้วนๆ ซึ่งเรายังไม่ชินหรอกทุกคนเอาจริงๆ คิ้วเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อัปเดตอีกอย่างหนึ่งคือ เราจะเลิกไว้หน้าม้าแล้วทุกคน ทุกคนน่าจะแบบว่าพอจะสังเกตได้ เพราะว่ารอบนี้เราแบบไม่มีหน้าม้าแล้ว เพราะว่าตอนแรกอะก่อนหน้านี้เราไปตัดมา แล้วมันก็จบตรงที่ว่าเราไม่ได้พอใจกับมันขนาดนั้น ชีวิตเรามันไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นแบบช่วงนี้อะนะ มันไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้น มันเป็นช่วงแบบว่า ช่วงที่ต้องอยู่กับตัวเองเยอะๆ เพื่อที่ว่าจะแบบเรามีความต้องการอะไร เราอยากทำอะไร ไม่ต้องการที่จะแบบเรียนรู้ตรงนั้นเพิ่มไหม ซึ่งถ้าสมมติว่าเราอยากเรียนรู้ก็จะเป็นอีก choice หนึ่งว่าแบบจะต่อโทไหม แต่คือการต่อโทสำหรับเราอะมันไม่ใช่ มันไม่เหมือนปริญญาตรีอะทุกคน มันเป็นการที่แบบเราสนใจบางสิ่งบางอย่าง แล้วเราต้องการที่จะรู้แบบ specific จริงๆ ว่าแบบเราต้องการที่จะรู้สิ่งนี้ แล้วมันสามารถต่อยอดในสายอาชีพของเราได้ ซึ่ง part นั้นอะเรารู้สึกว่าเราต้องทำงานก่อนเพื่อหาประสบการณ์ คือเราคิดว่าคนอาจจะรู้ อาจจะอยากรู้หรือเปล่า อันนี้เราเดาเองว่าแบบเออเราจะต่อโทไหม หรือว่าจะยังไง ซึ่งนี้ก็เป็นคำตอบของเราตอนนี้ก็คือเราต้องการที่จะทำงานก่อนนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราอะช่วงนี้เราพยายามอย่างหนักที่จะฝึกเขียนอายไลเนอร์ทุกคน เราไม่รู้ว่าอันนี้มันแบบสามารถเป็นแบบการอัปเดตชีวิตได้ไหม แต่ว่า เออเราอะก่อนหน้านี้เราไม่ได้กรีด เพราะเรารู้สึกว่าอายไลเนอร์มันไม่เข้ากับหน้าเราใช่ปะ แต่ว่ายังไงดี คือเราอะเห็น จีเซล aespa กรีดอายไลเนอร์ แล้วเรารู้สึกว่ามันมันจึ้งมาก แบบว่ามันสวยมาก เรารู้สึกว่าเราอาจจะกรีดออกมาแล้วดูดีแบบนั้น มาสคาร่า แล้วก็ใช้สีใช้อันนี้ ของ Peripera นะคะ สี่ศูนย์สาม ไปกันค่ะทุกคน เสร็จแล้ว
Seven. Next station, Siam Interchange with Airport Railway.
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ มาถึงสยามแล้วนะคะ คือ เราอะยังไม่ได้บอกทุกคนใช่ไหมว่าวันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เรามาทำเล็บนะคะ ทำเล็บทั้งเล็บมือแล้วก็เล็บเท้าเลยเพราะว่า มีกิจที่จะ ต้องทำก็เลยมาทำนะ ก็เรานัดที่ร้านไว้ตอนสิบเอ็ดโมง เรามาถึงก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงตอนนี้ประมาณสิบโมง สี่สิบได้ก็ เดี๋ยวเราว่าจะไปหาอะไรกินก่อนไม่ก็ เดินเล่นรอจนกว่าจะถึงเวลาเราก็ ค่อยไปที่ร้านนะคะ ทำเล็บเสร็จแล้วนะทุกคน ก็น่ารักมาก น่ารักมากๆ แบบมันเป็นธีมสีชมพูใช่ไหม ก็คือเราก็ต้องทำเล็บสีชมพู แต่ว่ายังต้องเรียบร้อยอยู่นะ มันก็จะได้ประมาณนี้ แต่ว่าเป็นสีเดียวแต่ว่ามี detail อะไรอย่างเงี้ย เออ คือมันแปลกใหม่นิดนึง เพราะว่าปกติอะเราอะทำแบบหลายๆสีใช่ปะ หลายๆสีแล้วก็ paint เยอะๆ แต่ว่ารอบนี้เป็นแบบทาแล้วก็ใส่เครื่องประดับนิดๆหน่อยๆ แล้วก็พบว่ามันสวย แต่คือมัน มันสวยอะทุกคน แต่ว่าเราแค่แบบไม่ชิน เฉยๆ ก็เราจะ insert รูป แต่จะให้ดูแบบว่าตอนโดนแสงอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยคือแบบมันวิงวิงใช่ไหม แบบเป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้อีกข้าง แล้วเราก็ทำเล็บเท้าด้วย
บริการ และกรุณาใช้ลิฟต์โดย
ทุกคน เมื่อกี้เราไปเซโฟล่ามาใช่ไหม เราไปซื้อลิปมาแท่งหนึ่งเว้ย แล้ว แล้วเนี่ยตอนเนี้ยเราอยู่พารากอน แล้วเมื่อกี้ก็คือมีโทรศัพท์โทรเข้ามา แบบเป็นเบอร์แบบศูนย์สองอะไรเงี้ย เราก็แบบใครโทรมา สรุปคือแบบพนักงานจากเซโฟล่าโทรมา เพราะว่าเราอะจ่ายเงินไปแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้หยิบของที่เราซื้อมาด้วย เขาก็เลยโทรมาให้เรากลับไปเอา คนนอนน้อยเมื่อประมาณนี้ทุกคน อยู่ดีก็มีแบบว่าเรื่องให้เล่า
ก่อนออกจากวันสยาม
สภาพ
กรุณาสวมหน้ากากอนามัย
อะไรวะ ได้ของมาแล้วทุกคน แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปดูต่างหู แบบว่าที่ใส่ตรงตรงเนี้ยข้างล่างสุดอะตรงโหลบโหลบล่าง รูแรกอะทุกคน
Lobbies and parking building connecting doors.
ถึงเซ็นเวิลด์แล้วค่ะทุกคน
For your convenience, please pay the parking fee before leaving the shopping complex.
ร้อนมา ก คือเราไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเนี่ยมันคือหน้าฝนแล้ว
Thank you.
อันนี้คือหน้าฝนแล้ว เป็นหน้าฝนที่ร้อนมาก อันนี้รับโอน ได้ได้โอนได้ ทุกคนเราซื้ออัลบั้ม beat box ที่เป็นแบบ digipack มาด้วย <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับไปแกะพร้อมกับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเรามาเราถึงบ้านแล้วนะคะ ตามสัญญาเราจะมาแกะ อัลบั้ม beat box มีแพ็กเกจของ เอ็น ซี ที Dream ให้ทุกคนดูกันเราซื้อของแฮชานมานะคะไม่รู้ตื่นเต้นอะไรคือเราแกะ ก่อนหน้านี้เราก็แกะแต่ว่า รอบนี้มันตื่นเต้นเพราะว่ามันต้องแกะมันแกะหน้ากล้องเลยทุกคน คือส่วนตัวเราอะไม่ค่อยมีดวง เท่าไหร่แบบที่จะแกะได้แบบที่ชอบอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้หวังอะไร เอ้า คือแบบ ทำจริง ทำจริง โอ้ my god ถามจริงๆเลยนะเนี่ยคือแบบ คือ มันสุ่มหมดใช่ไหมทุกคน บอกเราทีว่ามันสุ่มสุ่มหมดเลย ทั้งสามอัน มันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน น่ารักมาก ปังมากอินจุน เจโน่ แล้วก็เป็นโปสให้ชานะ นี่เราเอาใส่ collecting book ของเราแล้วนะคะ เจโน่แล้วก็ อินจุนนะ ส่วนนี้เป็นเอ่ออันที่เราสั่งกับ Shopee แล้วเราได้ ได้การ์ดแฮชานนะ อันนี้ Glitch Mode ได้เจโน่ แล้วก็อันนี้เป็น Hello Future เราได้แฮชาน เจโน่ จีสอง อืม แฮชานแฮชาน เย้ ค่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเราหวังว่าทุกคนจะชอบ คลิปวิดีโอแนวนี้กันนะ ก็ นั่นแหละค่ะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย